ไปถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ครับ ประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มต้นจากข่าวของพระสงฆ์องค์เจ้าครับ ซึ่งตอนนี้กระแส มาแรงครับกระแสมาแรง ก็เป็นเรื่องราวของพระมหาสมปองนะครับผมเห็นบอกว่ามีน้ำตาซึมเลยนะฮะน้ำตาซึมเลย ซึ่งวันนี้ก็พยายามรวบรวมมานะครับจากสื่อหลายช่องทางด้วยกันนะครับเพื่อให้เห็นความ เคลื่อนไหวนะฮะบอกว่ามีการ save นะมีการ save พระมหาสมปองด้วย ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นทวิตเตอร์ที่กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทยเรานะครับ ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็รายงานบอกว่าพระมหาสมปองร่ำไห้นะครับอ้างถูกจ้องจับผิดนะครับและก็จับสึกตลอดเวลาปั่นแฮชแท็ก save กันกระหึ่มเหมือนกันครับนี่ทางด้าน เมเนเจอร์ออนไลน์ก็รายงานอย่างนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะ ใช้ว่าเป็นการปั่นกระแสด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเท็จจริงเป็นประการใดครับนะฮะ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้คือ ตั้งแต่ 3BB แล้วก็ TOT นะฮะเขาได้มีการเจอปัญหาคือเรื่องราวของการเปลี่ยนระบบ สายเคเบิลต่างๆนะครับทำให้เน็ตนะครับมีปัญหาอย่างมากครับ พระมหาสมปองตาลปุตโตครับพระนักเทศน์ชื่อดังร่ำไห้กลาง Facebook Live กับถูกจ้องจับผิด นะฮะ จับสึกตลอดเวลายืนยันมีเจตนาช่วยคนไม่มีอย่างอื่นไม่มีเหลืองไม่มีแดงไม่สลิ่มนะครับเผยแม่ป่วยที่ติดเตียงไม่สบายใจครับเมื่อได้ข่าวด้าน Twitter ก็ปั่นแฮชแท็กนะฮะ save พระมหาสมปองกระหึ่มครับ โดยมีการรายงานแจ้งว่าใน Twitter มีการปั่นกระแสแฮชแท็ก save พระมหาสมปองนะครับชี้เทรนด์ Twitter ขึ้นอันดับหนึ่งครับหลังจากเมื่อคืนวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมาพระมหาสมปองตาลปุตโตพระเทศชื่อดังพร้อมด้วยพระมหาไพรวันวันโนนะครับพระมหานภันธ์สนติ พัทโทได้ Facebook Live ครับเปิดเผยความในใจทนองว่าถูกจ้องจับผิดครับ นะฮะ ถูกจ้องจับผิด อันนี้คือเป็นการ Facebook Live นะเป็นการเปิดเผยความในใจ จากพระผู้ใหญ่ให้จับสึกตลอดเวลาครับยืนยันเวลาที่ผ่านมาไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนอกจากช่วยคน และก็จะให้ไปเอากำลังใจมาจากไหนเพราะตนเป็นหนึ่งในกำลังของพุทธศาสนาครับถามกลับว่าตนไปแย่งอำนาจหรือว่ายืนยันว่าไม่เหมาะสมที่จะเป็นระดับเจ้าคุณเพราะตนเป็นสายฮาหรืออะไรประมาณนี้ครับ คือไม่ค่อยสำรวมครับ ไม่ค่อยสำรวม นี่บอกว่าแค่ว่าตัวเองเป็นคนไม่ค่อยสำรวมก็เลยไม่เหมาะที่จะเป็นเจ้าคุณอะไรไม่ใช่ไหมประมาณนี้ครับ ทีนี้ทางด้านพระมหาสมปองก็บอกว่าให้ผมเรียนผมก็เรียนไม่รู้ว่าเรียนบาลีไปทำอะไร ขออนุญาตให้ใช้คำแรงครับผมก็เรียนผมก็ท่องให้ผมทำอะไรผมก็ทำไม่ให้ผมทำอะไรผมก็ไม่พูดให้ผมหยุดพูดก็หยุดนะครับผมดื้อเหรอนะครับ ผมทำขนาดนี้ยังจ้องจับสึกผมคืออะไร ผมไม่ใช่ลูกของพวกคุณเหรอผมไม่ใช่คนที่พวกคุณปั้นมาเหรอ คุณต้องการทำร้ายอะไรผมผมเคยคิดร้ายใครเหรอ ผมเคยทำร้ายใครเหรอผมเคยตอบโต้ใครเหรอใครด่าใครจะด่าอะไรผมเคยโต้เหรอผมยอมทุกอย่างนะนี่มหาสมปองว่านะผมยอมทุกอย่างผมไปช่วยการกุศลนาฟุตบอลต้องระแวงไปช่วยจะมาจ้องจับสึกอะไรหลายองค์กรบอกว่าผมไม่ผิดนะฮะ คุณจะให้ผมผิดให้ได้นี่พระมหาสมปองระบุอย่างนี้ครับ พระมหาสมปองยังกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าใครว่าอะไรมาผมก็น้อมรับ พยายามยิ้มหัวเราะ คุณว่าผมมีความสุขจริงเหรอ คุณรู้ความกดดันอะไรเราบ้างมีความรู้สึกนะอะไรกันนักหนาเหนื่อยจ้องจับผิดอะไร ไปขัดแข้งขัดขาใครเพราะเราช่วยคนไม่ใช่เสื้อเหลืองไม่ใช่เสื้อแดงไม่ใช่สลิ่มไม่ใช่ประชาธิปไตยจ๋าแค่พระครูธรรมดารูปหนึ่งที่ทำงานให้คนหัวเราะทำบ้าๆบอๆเข้าใจชีวิตตลกที่มันเศร้า นอกจากนี้มารดาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงยังไม่สบายใจที่ได้ยินข่าวว่าพระมหาสมปองจะโดนจับสึกและก็พี่สาวเองก็โทรมาถามบ่อยๆเพราะว่าเป็นห่วงจิตใจของคุณแม่ครับ นี่ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับเป็นการระบายความรู้สึกนะฮะของทางด้านพระมหาสมปองครับ ทีนี้ขณะเดียวกันที่ครับทางด้านมติชนเองนะครับก็รายงานเพิ่มเติมทีนี้ครับอันนั้นจากเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับ ทางด้าน มติชนเองก็รายงานเพิ่มเติมถึงแม้ว่าจะไม่สบายใจนะครับแต่ว่าพระมหาสมปองก็ยังคงเดินหน้าไลฟ์ต่อครับ บอกว่าเผยสบายดีมากกำลังใจเยอะจริงๆน้ำตาจะปริ่มอีกเพราะตื้นตันนะครับมีความรู้สึกว่าตื้นตันดังครับผมนะฮะ นี่ทางด้านมติชนถึงแม้ว่าจะมีอาการน้อยใจเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าพอเห็นทวิตเตอร์แล้วก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายนะครับทางด้านพระมหาสมปองก็มีอาการตื้นตันดังครับผม กำลังใจดีนะครับเดินหน้าไลฟ์ต่อไปครับ จากกรณีที่3พศก็คือ3พระสงฆ์นะฮะ <laughs> ก็มีไพรวันสมปองนะฮะและก็อีกท่านหนึ่งนะฮะ พระมหาสมปองตาลปุตโต พระมหาไพวันวันโนและก็พระมหานภันธ์สันติพัทโทนะครับมีการไลฟ์นะครับมีการไลฟ์ เมื่อคืนวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยพระมหาสมปองได้ระบายความอัดอั้นตันดังครับเกี่ยวกับความพยายามของคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจะจับตัวเองสึกทั้งที่ได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนมีความสุขระหว่างนั้นพระมหาสมปองได้เอ่ยถึงโยมแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่และเห็นข่าวที่สื่อรายงานเรื่องจับตนเองสึกทำให้โยมแม่ตกใจพระมหาสมปองถึงกับน้ำเสียงสั่นเครือครับเหมือนจะร้องไห้นะครับ เพราะว่าเป็นห่วงโยมแม่ที่ได้เห็นข่าวดังกล่าว กระทั่งในเวลาต่อมาเกิดแฮชแท็กนะครับเซฟพระมหาสมปองโดยมีผู้คนส่งกำลังใจให้พระมหาสมปองจำนวนมากรวมทั้งตลกดังนะครับนุ้ยเชิญยิ้มที่ร่วมให้กำลังใจพระมหาสมปองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยมีแฟนๆร่วมส่งกำลังใจให้แก่พระมหาสมปองผ่านทางด้าน IG นุ้ยจำนวนมากครับ อย่างไรก็ตามพระมหาสมปองยังคงเดินหน้าทำสิ่งต่างๆอย่างต่อเนื่องรวมทั้งค่ำคืนวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาก็ยังคงไลฟ์สดกับพระวิเทศปุญญาภรณ์หรือว่าเจ้าคุณสวีเดนเจ้าอาวาสวัดพุทธารามโบเดนในประเทศสวีเดนครับระบุ เคชั่นเลิกร้อง ระบุ แคปชั่นเลิกร้องไห้สดใสอย่างเดียวจัดไปพศสมปองกับเจ้าคุณสวีเดนครับนี่ โดยทางด้านพระมหาสมปองก็ระบุในช่วงต้นว่าสบายดีมากครับ คนที่เป็นห่วงไม่ต้องห่วงนะฮะสบายดีมากครับ และก็มีการโค้ดเอาข้อความของพระมหาสมปองมารายงานต่อนะครับ สารภาพกับอาจารย์เลยว่าผมจะบอกเลขาวันนี้เหนื่อยๆแสบตามากเลย จอรายการนันเน็ก ก็รายการโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่อนข้างสว่างเริ่มแสบตาเนี่ยหัวใจเต็มเลยผู้ชมกดหัวใจให้กำลังใจเยอะจริงๆนะอาจารย์นะครับ ที่ผมน้ำตาจะปริ่มอีกแล้วเพราะว่าตื้นตันลูกเพจมาให้กำลังใจผมไม่ยอมรับว่าผมร้องไห้นะน้ำตาผมไม่ไหลออกมาผมไม่นับนะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ทีนี้ถามว่าจริงไหมว่ามีคนจ้องจับผิดนะครับเอาไปดูทางด้าน สำนักพุทธทีนี้ครับ ทางด้านสำนักพุทธเองท่านผอ.สำนักพุทธนะครับก็ออกมารายงานเรื่องนี้ครับไปดูกันครับ จากสำนักพุทธจากทางด้านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์อันนี้ผมพยายามที่จะรายงานอย่างรอบด้านเริ่มต้นจากเมเนเจอร์ออนไลน์มาต่อด้วยมติชนแล้วก็มาทิ้งท้ายกับทางด้านสำนักพุทธ สำนักพุทธชี้พระมหาสมปองไม่ต้องกลัวถูกจับสึกหากเชื่อฟังเจ้าคณะผู้ปกครองนะครับ นะฮะ โดยทางด้านพระมหานภันธ์ที่ร่วมไลฟ์สดยอมรับว่าก่อนหน้านี้พระมหาสมปองเคยบอกแล้วว่ามีความพยายามของกลุ่มบุคคลบางฝ่ายที่ต้องการจะให้สึกนะฮะจะให้สึก กรณีของพระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับพระนักเทศน์ชื่อดังแห่งวัดสร้อยทองไลฟ์สด ตอนหนึ่งระบุว่าถูกจ้องจับผิดจากพระผู้ใหญ่เพื่อต้องการจับสึกนั้นนะครับทางด้านพระมหานภันธ์สันติพัทโทนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศซึ่งร่วมไลฟ์สดกับพระมหาสมปองเมื่อคืนวันที่ 9 ตุลาคมกล่าวว่าขณะที่ไลฟ์สดอยู่ๆนะครับพระมหาสมปองก็พูดออกมาเองถึงกรณีผู้ที่ต้องการให้พระมหาสมปองสึกทั้งยังมีการขอกำลังใจด้วยสร้างความแปลกใจให้กับตนเองและก็พระมหาไพรวัลย์ที่ร่วมไลฟ์สดด้วยเพราะท่านพระมหาสมปองไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอย่างไรก็ตามในช่วงที่ได้ร่วมงานกับพระมหาสมปองเป็นเวลาเกือบ1 ปียอมรับว่าพระมหาสมปองเคยมีพูดบ้างว่ามีความพยายามของกลุ่มบุคคลบางฝ่ายที่ต้องการให้พระมหาสมปองสึกนะครับ ในเรื่องนี้นักข่าวเองเข้าไปสอบถามนายสิบบวรแก้วงามรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับหรือเราเรียกว่าพศ ซึ่งตอนนี้ก็รักษาราชการเป็นผอ.พศ.ก็คือเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับ ทางด้านนายสิบบวรก็บอกว่าเรื่องดังกล่าวนี้พศ.ยังไม่มีข้อมูลผู้ที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวท่านพระมหาสมปองเองเพราะว่าสถานะของพระมหาสมปองเป็นพระลูกวัดสร้อยทองผู้ที่จะสึกพระมหาสมปองได้ก็ต้องเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองโดยตรงก็คือเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองไม่ใช่ว่าอยู่ๆใครจะไปสึกท่านได้แม้พศ.เองก็ไม่มีอำนาจในการสึกพระสงฆ์ครับและก็จากหลายๆประเด็นในช่วงที่ผ่านมาที่เกี่ยวกับพระมหาสมปองหากท่านปฏิบัติตามคำตักเตือนคำแนะนำของเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนสึกครับนี่ทางด้านรักษาราชการนะครับผอ.พศ.ก็ชี้แจงอย่างนี้ครับนะฮะคนที่รู้ตัวดีก็คือทางด้านพระมหาสมปองนั่นแหละนะครับถ้าเผื่อคนที่จะจับสึกก็คือคนแรกที่จะจับสึกได้ก็คือท่านเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองที่พระมหาสมปองเป็นพระลูกวัดอยู่ครับพศ.เองไม่สามารถจับสึกได้อยู่แล้วว่างั้นครับนะฮะ และถ้าเผื่อเชื่อเจ้าคณะ ผู้ปกครองปัญหาก็ไม่เกิดนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ผมก็นำเสนอไปนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ครับว่าก็มีพระผู้ใหญ่ได้ออกมา แค่ว่าเป็นการเตือนพระมหาสมปองตั้งแต่นู้นฮะเดือนกันยายนครับเตือนในเรื่องราวของความเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรต่างๆนะครับบอกว่าเสียดายเป็นพระที่มีความรู้ดีนะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นกำลังหลักให้แก่ทางด้านศาสนาได้ถ้าเผื่อเทศท่านก็บอกว่าองค์ประกอบของการเทศมีด้วยกัน4ข้อนะครับ1ใน4ก็คืออาจจะมีเสียงหัวเราะบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นการกลั้วเสียงหัวเราะไม่ใช่ว่าเป็นเนื้อหาหลักของการเทศนะครับเสียงหัวเราะก็ควรจะมีเพียงแค่ประมาณ 30% ของการเทศในแต่ละครั้งจะต้องมีสาระทำให้คนเกิดปัญญาและสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตได้นะครับนี่ทางด้านพระผู้ใหญ่ก็บอกว่า ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเทศให้มีความเหมาะสมด้วยและก็ฝากเตือนไปนะครับว่าถ้าเผื่อเกิดว่าไม่เหมาะสมแล้วก็เสียดายความรู้ความสามารถนะครับซึ่งจะเป็นพระผู้ใหญ่ต่อไปในอนาคตของวงการสงฆ์ได้นี่ก็ทางด้านตัวเองก็เคยเทศอย่างนี้มาก่อนแล้วก็มีพระผู้ใหญ่เตือนนะครับก็ต้องปรับรูปแบบของการเทศเช่นเดียวกันงั้นครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับ ซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านมีลิฟต์ยกรถกว่า 11 ลิฟต์ครับและก็นอกจากนั้นก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ซึ่งเขาก็ทำเป็นโชว์รูมให้คุณเลือกได้จริงๆครับ ในขณะเดียวกันก็มีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG นะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำมันราคาแพงขึ้นแพงขึ้นหลายคนก็หันมาติดตั้งแก๊สและก็เติมแก๊สนะครับ ล่าสุดนี้ทางด้านอุบลเซอร์วิสได้มีการเพิ่มการให้บริการเป็นตรอ.นะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับตรอ.อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับเรียกว่ารถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV การรับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วย เรียกว่ารถมาและเขาบริหารจัดการให้ท่านกลับไปทำงานต่อกลับบ้านกลับออฟฟิศได้ครับพอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งเอาคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้นะครับโทรสอบถามรายละเอียดครับ062 201 5510แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่คอมพิวเตอร์สามารถบอกได้ แต่ว่าประสบการณ์ของช่างจะบอกว่านะครับสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนเวลาสวมใส่และจะสบายตาคอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าช่าง บอกได้ไปที่นี่ฮะอุบลการแว่นตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับซึ่งผมเองก็เป็น ลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า 40 ปีนะครับแว่นตาที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีด้วยกัน 3 ชุดนะชุดนี้ก็เป็นชุดทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ชุดที่ 2 ก็เป็นชุดของการอ่านหนังสือชุดที่ 3 ก็ใช้ในชีวิตประจำวันครับทั้ง 3 ชุดนะครับมาจากอุบลการแว่นครับ